เจ๊ไปแกะม้าออกมาเลยใช่ไหม
มันมีข่าวตรงนี้อยู่ก็คือที่แม่ตั๊กฝาเบียร์โทรไปหาร้านทองไปย้ำบอกว่าแล้วของเราอ่ะจะเผาออกมาแล้วจะเป็นกระดาษเป็นพลาสติกไหม
อ่า
ผมก็ยกเลยไปร้านรับซื้อทองทั่วไปรับซื้อเศษทองอะฮะเขาก็ใส่ไปแล้วก็จุดไฟเผาเผาออกมาเลยปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เลยฮะ
เขาจะเป็นร้านทองที่ไม่เหมือนทองร้านอื่นๆ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วปกติก็ซื้อเป็นทองรูปพรรณลายสวยๆอยู่แล้วทอง99ก็มีเราก็ซื้ออยู่แล้วอันนี้เขาก็แนะนำว่าเป็นทอง99เราก็เชื่อเนอะก็ซื้อเพราะว่าชอบ
ครับ
ตอนนั้นที่เจ๊ไปซื้อเจ๊ยืนยันใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ขายเพื่อเป็นของตกแต่งประดับของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ใช่ยืนยันแน่นอนมันก็คือทองแต่เขาจะไม่พูดเรื่องพวกนี้เลย
เขาพูดไหม ไม่เขาบอกว่าเจ๊มันไม่ใช่ทองจริงนะ
ไม่เขาพูดว่าทอง 99.99 ก่อนมา8 ปีเนี่ยมันคือทองแน่ๆ 1,000,000%น่ะ
แล้วก็ยังมีไปซื้อม้าใช่ไหมปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นเจ๊ไปแกะม้าออกมาเลยใช่ไหม
มาอีก เหตุที่ไปแกะก็คือก็เป็นคนที่เสพข่าวพอสมควร
อืม
เพราะว่าวงการธุรกิจอ่ะ มันมีข่าวตรงนี้อยู่ก็คือพูดได้ใช่ไหม
เริ่มจากแม่ตั๊ก
ข่าวที่แม่ตั๊กฝาเบียร์โทรไปหาร้านทองไปย้ำถามเลยบอกว่านี่เธอได้ดูข่าวไหมตอนนี้ดังมากทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าแล้วของเราอ่ะจะเป็นเหมือนไหมเขาออกมาแล้วจะเป็นกระดาษเป็นพลาสติกไหมเขา
เขาบอกไม่หรอก
ไม่แน่นอนเพราะของเขาเป็นทองสบายใจได้เลยคุณเจี๊ยบแล้วปิ๊งนั่งเล่นมองม้าเสร็จบอกว่าอยากพิสูจน์ไหมตัวเนี้ยเราบอกเออวะก็น่าสนเว้ย
เออ
ผมถ่ายรูปไปว่าผมมีรูปนี้ครับอันนี้คือเป็นเครื่องประดับตกแต่งบ้านนะคะ
ครับ
อุ้ยตาย
เขาทำหมดใช้ตังค์ให้รับซื้อคืนไหมเขาบอกไม่ได้รับซื้อคืนและเนี้ยคือทองไหมครับพี่เขาบอกว่าทองกลับมาหาแม่เลยผมขอพิสูจน์นะแล้วแต่ปิ๊งผมก็ยกเลยไปร้านรับซื้อทองทั่วไปรับซื้อเศษทองอะฮะเราก็แกะมาเรียบร้อยเลยเขาก็ลงเตาเขาก็ใส่ไปแล้วก็จุดไฟเผาเผาออกมาเลยปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เลยฮะ
มันเป็นพลาสติกแข็งๆครับพี่
ผมไม่ถึงแม่ถ้าเป็นทองอ่ะวันนี้เราได้เงินแสนกว่านะแม่เขาก็ดีใจเฮ้ยบิงเออได้เหรอแต่มันไม่ใช่ทองแม่พลาสติกหมดเลยแม่ฮะตกใจสะดุ้งเลย
มาลองเจลองบอกให้ปิ๊งไปเลยเดินบุกไปที่ร้านเลยแล้วก็เธอบอกกับเราใช่ไหมวันนั้นเราโทรหาเธอตอนที่มีข่าวอ่ะ
เออ
เราโทรมาหาเธอเนี่ยเธอการันตีกับเราว่ายังไง
อืม
เธอยังยืนยันกับเราเลยว่าไม่ต้องห่วงสบายใจได้เลยทองที่เนี่ยทองแท้แล้วก็บอกเนี่ยของแท้เธอนี่เผามาแล้วก็ยืนพูดอะไรไม่ออกช่วยอธิบายหน่อยอยากได้แค่คำอธิบาย
เออ แล้วเขาตอบว่า
ต้องซื้อไปตอนไหนมีบิลไหมอะไรไหมบอกโอ้โหเธอฉันซื้อไปเป็น8 ปีอะบิลเธอเป็นแหมอย่าให้พูดเลยเป็นกระดาษฉีกใบละ
เป็นกระดาษ อ่า
4-5 บาทแล้วเธอก็ฉีกให้ฉันเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะอันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเขาก็ซื้อมาอีกทีนึงอ่ะ
เจ๊ก็มาปรึกษาผมว่าจะช่วยแนวทางไงผมบอกงั้นไปแจ้งความก่อนแต่การแจ้งความเนี่ยเราก็บอกว่ายังไม่อยากให้เกิดเรื่องอยากคุยเจรจากันก็แค่ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนขอคุยเพื่อเจรจาเราจะได้จบเรื่องเพราะเจ๊เขาต้องการเงินเขาคืนและนี่คือความประสงค์
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นร้านก็บ่ายเบี่ยงก็มีการโทรคุยกัน
เราพูดตรงๆเราบอกเราไม่อ้อมค้อมนะ ถ้ามันเป็นทองอ่ะถ้าเรารับความจริงได้ เท่าไหร่ก็เท่านั้นถ้าเผาออกมาแล้วเรายอมรับแต่เนี้ยมันไม่ใช่ทองเราไม่ยอมรับความจริงใดๆทั้งสิ้นแล้วเราซื้อไปล้านหนึ่งเราต้องการล้านหนึ่งคุณจะว่าไงเราไม่คุยกับคุณเยอะแล้ว
เจ๊ว่าไง
เราขอคุยแค่นี้มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอกพี่ต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆมันไม่ใช่ของร้านผมผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกัน
เอ้าฝากหน่อยนะโมนะโมลองดูนะ
ทำไมต้องเผาเพราะว่าการเผาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้นะครับว่ามีทองมากแค่ไหนแล้วองค์ประกอบมันคืออะไร
เนี่ยนี่ดิ้นละดิ้นละดิ้นละ
งานขึ้นมือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่มีพลาสติก
โอ้โหกลิ่นพลาสติกนี่กลิ่นพลาสติกเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
กลิ่นพลาสติกที่เผา
กลิ่นฉุน
กลิ่นฉุนมากเลยอ่ะ
นี่มีการลุกไหม้ของพลาสติกแล้วนะครับหนุ่มครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ละลายไปทั้งหมดเราจะได้รู้ว่ามีทองหรือเปล่านะครับพี่
กลิ่นแรงมาก
พอมีกระแสของทองนะครับพอมีกระแสของทองโอ้โห
อะไรครับโอ้โหนี่คุณพูดแต่โอ้โห
พลาสติกเยอะมากครับแต่เท่าที่ผมมองนะครับแบบนี้
มีไหมครับ
โอ้โหมีแต่น้อยมากนะเห็นไหมครับที่มีลักษณะของคล้ายๆเม็ดทองที่รวมตัวกันแต่น้อยมากแต่มันเคลือบระดับไมครอนที่เราจะมองเป็นลักษณะสีทองทองแต่ถามว่าเอาออกมาได้ไหมยากที่จะเอาออกมาได้อันนี้ผมจะดูว่ามันมีค่าของทองอยู่ในนี้ไหมนะครับว่าที่เคลือบอยู่เนี่ยเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นงานเคลือบนี่ได้98เกือบ99เลยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ทองขึ้นมาแล้วก็เงิน
สวัสดีนะครับคุณยุ้ยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับในมุมของทางเจ๊เจี๊ยบเนี่ยเขามาเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านสื่อหลายๆสื่อเลยเชิญครับ
สินค้าประเภทที่เราขายเป็นลักษณะของชิ้นงานเป็นราคาต่อชิ้นซึ่งจะไม่เหมือนกับทองรูปพรรณทั่วไปซึ่งสินค้าตัวนี้เราจะขายแบบไม่ใช่ทองรูปพรรณนะคะฉะนั้นเราก็จะต้องแจ้งลูกค้าอยู่แล้วว่าเราไม่ได้รับซื้อสินค้าแบบนี้คืนนะ
คุณเจี๊ยบเองก็พยายามที่จะบอกว่าในมุมของเธอเองนะที่ไปซื้อเนี่ยนะฮะทางร้านยืนยันว่าคือทองคำแท้
เป็นทองคำแท้จริงๆค่ะเพราะว่าทางยุ้ยก็ได้มีส่ง ใบรับประกันจากสถาบัน GIT นะคะอันสถาบันอัญมณีแห่งประเทศไทยอะค่ะเขาก็ตรวจสอบออกมาแล้วว่าสินค้าชิ้นนี้ผลิตด้วยทองคำ 99.99% แน่นอนเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองนะคะคือหาซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นผู้ผลิตให้
อันนั้นคือวิธีการทำก็คือเขาเรียกว่า sparkling ก็คือการเอาทอง 99.99 นะฮะมายิงให้เป็นอนุภาพไปเกาะอยู่แผ่นไวนิล
ต้นทุนเนี่ยตัวเท่าไหร่
เอาถ้าคุณพูดอย่างต้นทุนอย่างนี้มันเป็นงานศิลปะมันเป็นงานฝีมือเนี่ยฮะไอ้ค่าทองมันก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งผมพูดให้ชัดเจนนิดนึงถ้าเป็นพื้นที่ในแผ่น A4 ก็จะมีทองอยู่ 0.2 กรัมถ้าเป็นมูลค่าทองก็700 บาทมั้ง
สินค้าตัวนี้ค่ะเราขายมาค่อนข้างนานมากแล้วนะคะประมาณน่าจะต้องมี20 ปีนะคะแล้วก็เราจะมีการบอกกับลูกค้าทุกท่านค่ะว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นสินค้าลักษณะของงานตกแต่งบ้านนะคะเป็นศิลปะเราจะไม่มีการรับซื้อคืนนะแต่เราดูแลให้ได้สมมติถ้ามันมีปัญหาอะไรกับการผลิตของเราอะไรเงี้ยเราก็กลับไปเคลมที่โรงงานแล้วเราก็บอกลูกค้าอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นสินค้าที่ว่ามันไม่ใช่ทองทั้งชิ้นอยู่แล้วเพราะว่าใน common sense นะภาพใหญ่ขนาดนั้นน่ะถ้าเป็นทองจริงคุณถือกลับบ้านไม่ไหวนะคะคุณต้องเอารถมายก
คุณมั่นใจได้ไงว่าคุณบอกลูกค้าแบบนี้ตอนขายทุกครั้ง รับประกันว่าคุณไม่ได้พูดแน่นอน
ไม่ทราบว่าทางร้านเองเนี่ยได้มีป้ายเขียนบอกไหมครับว่ามันเป็นสินค้าประดับ เสมือนทอง
มีค่ะ
เราซื้อคุณมาเป็น10 กว่าปีแล้วไม่มีติดสักคำหนึ่งค่ะ
แล้วแม้กระทั่งบิลที่เราออกให้กับคุณเจี๊ยบเนี่ยค่ะพอดีคุณเจี๊ยบเขาพูดถึงเรื่องราคาขึ้นมาเราก็เลยไปค้นซึ่งตอนนี้ค้นเจอ1บิลแล้วนะคะแล้วก็ออกเป็นบิลที่ชัดเจนนะคะคือเรามีบิลแวต
เราอะไม่เคยได้รับใบอะไรจากเขาเลยนอกจากกระดาษสี่เหลี่ยมสมุดฉีกใบละ 4-5 บาท
เป็นกระดาษฉีกอย่างนี้เป็นสมุดฉีก
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าบิลแวตเหรอเธอไม่เคยเขียนบิลแวตให้เรา
แล้วเรื่องนี้คุณยุ้ยคิดว่าจะทำยังไงต่อไปครับในมุมนี้
ขอโทษจริงๆนะคะแล้วก็ยินดีที่จะปรับความเข้าใจกันอยากให้คุณเจี๊ยบเข้ามาคุยที่ร้านนะคะยุ้ยอยู่ได้แน่นอนยุ้ยจะอยู่รับคุณเจี๊ยบเอง
คุณยุ้ยเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขออนุญาตส่งไปนะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวลองไปคุยว่ายังไง
ค่ะ